เรื่องของการรักษาพยาบาลกันบ้างนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ได้ร่วมมือนะคะกับไปรษณีย์ไทยค่ะ มีการส่งผลตรวจทางด้านการวิจัยหรือว่าแลบต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการตรวจสอบวินิจฉัยโลหิตหรือว่าน้ำเหลืองค่ะ ให้สามารถส่งบริการทางไปรษณีย์ให้กับประชาชนทั่วประเทศได้ค่ะ ศูนย์ห้องปฏิบัติการศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ได้ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ได้มีการจัดงานแถลงข่าวศูนย์แลบศิริราชก้าวไกลส่งตรวจได้ทางไปรษณีย์เพื่อให้บริการส่งตรวจทางการแพทย์ค่ะ เช่นโลหิตน้ำเหลือง ตัวอย่างเนื้อเยื่อจากโรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาลในพื้นที่ภูมิภาคทั่วประเทศ มายังศูนย์ห้องปฏิบัติการศิริราช เพื่อตรวจและวินิจฉัยได้ทันเวลา ด้วยมาตรฐานทางการแพทย์ที่ทันสมัย แบบเดียวกับผู้ป่วยของศิริราชค่ะ ซึ่งจะทำให้การรักษามีผลดีและก็มีประสิทธิภาพ โดยจะใช้เวลาในการส่งตรวจในระบบปกติ หนึ่งถึงสาม วัน และแบบด่วนพิเศษภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้การส่งตรวจดังกล่าวนะคะ ต้องผ่านทางโรงพยาบาลที่ผู้ป่วยรักษาอยู่เท่านั้น ผู้ป่วยไม่สามารถส่งตรวจเองได้ และยังมีข้อจำกัดเกี่ยวกับสิ่งตรวจบางชนิดค่ะ เช่นอุณหภูมิและระยะเวลาในการจัดส่ง ซึ่งทางศิริราชและไปรษณีย์ไทยจะร่วมกันพัฒนาต่อไปนะคะ ส่วนสถานพยาบาลใดนะคะที่สนใจสามารถขอเข้ารับบริการแล้วก็สอบถามข้อมูลได้นะคะที่ศูนย์ห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาลศิริราชค่ะ